ขอยืมถ่ายมันได้ปะ ยืมถ่ายได้ปะ อ่ะ
รอก่อนนะครับทุกคน ดูนี่เดี๋ยวให้ดู
นี่เขากำลังถวาย เช่นมายัง ไว้เรียบร้อยยัง
แล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้เถิด ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ5 พวง เราจะให้ท่าน
ของผมก็1,000 พวงเหมือนกัน ว่า
การแก้บน
ไม่ใช่พวงใหญ่ พวงกลางๆเพราะว่าพวงใหญ่น่าจะถึง
ต้องเดิน ออกอ้อมไป
ข้าพเจ้าชื่อ
ใช่
ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้า ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย
แลกตังค์ได้ปะ
แลกได้มาดิ
แล้วก็กล่าวว่า
แลกเท่าไหร่
สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็
เนี่ยตรงเนี้ยถ่ายรูปปะ
พระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทอง
เออไปดูกัน
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อ
7
พระเจ้าทันใจ
ค่าแรก100
ได้สร้างขึ้นมา
เอ้ยไม่ได้
เมื่อท่านบูชาเสร็จแล้ว
แลกตังค์
8 9 10
ตัวแขวนไว้กับตัว
พาเป็นแฟนคลับ FC ไปดูบรรยากาศก่อน
นี้ข้าพเจ้าค้าขาย
ว่าเราอยู่สูงเหนือน้ำทะเล ว่าเราอยู่สูงเหนือน้ำทะเล เป็นแฟนคลับ FC ไปดูบรรยากาศก่อน ว่าเราอยู่สูงเหนือน้ำทะเล หน้าหยีจัดเลย ทุกคนครับนี่นะ สูงมาก
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
มา
ถ่ายได้ได้ ก่อนที่ตรงนี้
พระนอน
ถ่ายรูปไปที่เรียน
นี่ พระนอนนะครับ ร้อนครับ นี่เราก็ถ่ายรูปกัน คุณนุ่นครับโบกมือให้
นี่ไงว่าอันนี้นะพี่ฝ้าย พระอะไรไปไหนแล้วอะ
ถ่ายรูปเก็บไปด้วย สารได้ สารใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปให้หน่อยดิ เขาบอกให้ถ่ายเก็บไว้
ได้ครับ
โทรศัพท์ใครก็ได้พี่ฝ้ายก็ได้พี่อีฟก็ได้ เขาอยู่ตรงนี้เหรอ
ขยับไปอีกให้หน้าโดนแดดอะ ขยับไปอีกจริง
ต้องโดนแดดต้องให้หน้าโดนแดด ตรงกลางเลยเหรอ อ่ะได้ ต้องเดินหน้าอีก หนึ่ง หนึ่งสองสามเฮ้ยสวยนะสวยมาก หนึ่งสองสาม
มึงก็บาปกูเกิน
หนึ่งสองสาม
ลานชมวิวไงให้ได้เห็นไหมข้างล่างอะน่ะ
จริง
เฮ้ย แจ๋วอยู่ด่ะ
ไป ได้ทาย
ก็ทางเนี้ยมีนี่อีก
คนละ
เอ้ยเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปคู่ด้วยนะ ลืมตาด้วยมันแดดมันแยงอ่ะ เขาถ่ายกันตรงนี้เหรอ เอา
เรียกว่าอะไร
อันฝากถือก่อน
เอาหนูก็
ถ่ายรูปคู่
กลับกล้อง
หนูเอากลับกล้องยังไงทุกคน กลับกล้องยังไงอ่ะ อุ้ย
กลับกล้องไงครับ
กลับไม่เป็นครับ
ทำแบบนี้ก็ได้หันหน้าก็ได้
กลับกล้องไงครับ
หันหน้าเอา
ตันได้ดิ
อ่ะไป
หันหน้าเอา
เฮ้ยไอเชนยืมแว่นหน่อย
เห็นไหมครับทุกคนแป๊บหนึ่งอ่ะผมกลับกล้องไม่เป็น
กลับไม่เป็นอ่ะ
อ่ะกลับกล้องให้หน่อยครับ เดี๋ยวถ่ายให้ครับ โอเค ถ่ายมัน
จะไปรอตรงนี้
หยีเองเลย
สอง
ไม่มีหมวกครับ
ไหนเอาได้ยัง
โอเค
คือต้องทำอย่างนี้อ่ะ ทรงแบบไอ้เนี่ยทัวร์จีน
ฟินเวอร์
<laughs> ชอบ พี่เชนบอกว่าฟิน
ใครของันส่งประวานมาเลย
เขาส่งมาแล้ว
โอเค
ไปไหว้มีไหว้ตรงนี้อีกนิดนึง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ร้อนนะแต่ว่า ไม่เป็นไร เรา ไหว้พระพิฆเนศกัน
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน